เมื่อพา เอฟ ซี หรือว่าพ่อแม่พี่น้องเมื่อหาน้องเต้นแล้วก็เมื่อหาพ่อเฒ่าเนาะ
สิว่าเขาใส่เสื้อตัวเดียวได้ข้อยก็ใส่ตัวเดียวอีหลีหั้นแหละ
อืม พระเจ้าสกปรก
เขาบ่มีเสื้อนุ่ง
อืม
อืมเอาไป
อืม กินแล้วนี่แซ่บเนาะ
อืม
บ่ผิดหวัง
นี่แซ่บกว่าอยู่อันนั้น
เผาเองกับมือ
เออยังมันหอนนี่
อันนี้เขาเอิ้นว่ามันอิหยัง
มันเข้า
มันมันมันสะเพร่า
บ้านจะเอิ้นมันสะเพร่า
บ้านเพิ่นมันแก้วสะเพร่า
มันสะเพร่าอ่ะ
มันแก้วสะเพร่า ขายในได้นี่ ถุง ถุงสิบพัน
เดี๋ยวก็ฟ้องเพิ่น
ถ้าถ้าเป็นมะเป็นมัดเด้เป็นจุ่มนี่เด้
สามมาตี
สามมัดสิ
ใส่ถุงกับสามมาตีกัน
เออ
สบายดีท่านผู้ชมวันนี้ก็มาพบกับสาวรัดสายกินอีกคือเคย
กินอีกเลย
อ้าวไปกินได้ไหมื
อ มพี่น้องเอ้ย คลิปได้ว่าบ่กิน กินถูกคลิป
เอาก็ใช้กิน
อืม
สายกินก็ต้องดูอยู่แล้วอ่ะ
อ่ะสิไปใช้อันนี้สิมีเครื่องมีอิหยัง
สิ ลงมาบ้าน เจ้าเขาว่าสิมาส่งข้อยก็ส่งมันฮอดบ้านฮอดเมือง
ฮะ เออก็สิเมื่อส่งฮอดพู้นแหละฮอดมื้อพ่อเฒ่าแม่เฒ่าคักๆพู้นแหละจั่งสิได้กลับเนาะพี่น้องเนาะ
เออ แล้วก็ผู้เดียว
อืม
เออ
ก็ดีตั่ว
อืม เออเมื่อก็ย่าเดี๋ยวเขามาเองก็ได้ดอกนะโดะ
มันใช้รถจ้ะ
เด้
หวาย
กะแจกันนำข่อย
พู้นกระเจบ่ได้อยู่นำเจ้า
เรียบร้อยมาเองเด้อ ไปพี่น้อง
มันน่า
เอามาเลยค่ะ
สวัสดีพี่น้องเนาะกราบทักทายสวัสดีพี่น้องเบิดสู่ทุกคนเนาะ ก็มาอยู่ที่บ้าน
ท่านแง่ง
บ้านคันแยง แม่นหรือว่าขอนแก่น
อืม เออบ้านขอนแก่นท่านแง่งอยู่ดุมเนาะ
ขอนแก่นพี่น้องมันอยู่ที่ขอนแก่นเนาะ
ขอนแก่นขอนแก่นเมืองลาว
ขอนแก่นเมืองลาวแม่นไทย
บ่แม่นเมืองไทย
ก็คือสิเมือบ้านน้องรัฐเนาะก็ทางทางผ่านว่านำแหละกันเนาะทางผ่านพี่น้อง มาแวะกินข้าวเนาะ
สุดท้ายเธอตอบว่าทิ้งฉันไป
ก็คืออ่า อ่าสิเมือผูกแขนพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเนาะพ่อตาแม่ยายเนาะ
อ่ะว่าสิมาส่ง
อยู่บ้านน้องรัฐพู้นแหละ เมือผูกแขนเนาะเพราะว่าปีใหม่เราบ่มีโอกาสได้มา ผูกแขนให้เลยเนาะเพราะว่าเวียกเราอยู่ทางพู้นหลายพี่น้อง ก็เลยเราสิมา ผูกให้นำหลังก็ได้เนาะแต่มื้อนี้ก็มีโอกาสพี่น้องก็เลยสิเมือบ้านดอนตลาดพี่น้อง แล้วก็ ไปแวะ ของเนาะ สิเมือเฮ็ดกินเฮ็ดอยากหั้นแหละอยู่บ้านดอนตลาดเนาะแวะ ตลาด ใหญ่ปากเซพี่น้องก็คือตลาดดาวดาวเรืองเนาะดาวเรือง แค่มันเลยกินกินให้เบิ่งหน่อยหนึ่ง
จะซื้อบ่
ก่อนจะเอาไปฝากพ่อเฒ่าเนาะกินมันก่อนเนาะมันแซ่บหรือบ่แซ่บ
อาโกบ่
เดี๋ยวสิใส่กัน
ไปเด้อ
มาเบิ่งนำกันพี่น้อง
บ้านได้มีชีพก่อนพ่อเฒ่า
ก็คือหมากไหม้หมากหมากไหม้แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นขนมปังเนาะแล้วก็เป็นอ่าสตรอเบอรี่พี่น้อง
จะซื้อเบิดเท่าใด จะซื้อเบิดเท่าใด
เบิดรวมๆก็แสนกว่าพี่น้อง
รวมๆมีใส่แสนกว่า
เอาสตรอเบอรี่มากินเบิ่งก่อนอ่าสิเดินทางพี่น้อง ก็มาแวะกินข้าวกลางทางคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิพาเมื่อพา เอฟ ซี หรือว่าพ่อแม่พี่น้องเมื่อหาน้องเต้นแล้วก็เมื่อหาพ่อเฒ่าเนาะ
แต่สิว่าข้อยใส่เสื้อตัวเดียวได้ข้อยก็ใส่ตัวเดียวอีหลีหั้นแหละ
อืม พระเจ้าสกปรก
ข้อยบ่มีเสื้อนุ่ง
อืม สิพาเมื่อหาน้องเต้นหรือว่าพ่อเฒ่าของ คำแสง เนาะเพราะว่าบ่ได้เห็นบ่ได้พบพ้อกันดนพี่น้อง ก็เลยสิพาเมื่อเบิ่ง ว่าสิพ้อพ่อเฒ่าหรือบ่เนาะ
สตรอเบอรี่ปากซองอะ แนวใด แก้วมันอยู่กลาง
ส้มส้ม
เอ้าก็มักสตรอเบอรี่ส้ม มันสตรอเบอรี่หวาน
ส้มพี่น้อง
ไป เพื่อบ่ให้เป็นการซักช้าเสียเวลา
ไปพี่น้องบ่ซักษาเสียเวลาเนาะสิพาพี่น้องเดินทาง
มีคลิปอีกบ่นี่
เมื่อบ้านดอนตลาดเลย
มันส้มแม่นบ่ <laughs> มันส้มแม่นบ่
นี่ก็คือเป็นขนมปังเนาะเอาเมื่อผาก พ่อเฒ่าแม่เฒ่าพ่อตู้แม่ตู้ ปู่ย่าตายายเนาะ
อืมอุ้ยหวาน
อืม หวานเลยจำน้ำตาล
มันหวานเออมันซ้ำถึง
บ่บ่ น้ำลายหย่อยๆๆๆ
<laughs> ไป จ่ายเลยจ้ะ
หึ
จ่าย
มา
อืม คือมันบ่นาน
ไปพี่น้องบ่ซักษาเสียเวลาเนาะอ่ะไปใส่
เท่าใดเด้
ใส่กระเป๋าไว้นี่
จ่าย
เออเข้าใจเองเนาะ บ่ยากดอกตัวน่ะ ข้อยข้อย
เบิ่งเบิ่งใส่กระเป๋า
ข้อยสิอยู่ล้างถ้วยเองเนาะ
สามสิบบ่
เอ้ยเฮ็ดคือเพิ่นจ่ายได้แต่กระเป๋าเงินเรา มีอันนั้นบ่อยู่บ้าน
นี่หยัง ตู้ ตู้ตัวจะไปกด
อย่ามันตายเลย จะไปเฮ็ดหยังเลย อย่าลืมเด้อติดหนี้ก็สองแสนล่ะ
นิสัยสองแสนนิสัย บ่
ฮะ
สองแสนนิสัย
จะยืมอยู่บ้านแสนหนึ่ง
จะซื้อเลขข้อยหั้นเด้
หึ ซื้อเลขนี่ซะอะไรเขาไปซื้อตอนใดเลยอะไร
บ้ามีหลักฐานใดมีหลักฐานใดเด็กจ้ะ เจ็ดสิบพันสิ
<laughs>
เอาเด็กหกโตผู้สองพันแต่ว่าจะผู้สามสิบผู้
อืมเจ้านะมีคนน้ำเหล็กนะบ่ได้รวยดอกบ่ต้องไปคิดไล่ดอก
เจ้าบ้านเดี๋ยวว่าแสนหนึ่ง
เขาบ่ได้ยืมเจ้าเขาบ่ได้ติดเด้อ
ว่าไม่ใช้จะจ่าย
อ้าว อันนี้เจ้ายืมข้อยเจ้าก็ติดข้อย
ไม่ใช้จะจ่าย
อันนั้นข้อยบ่ได้ยืม เจนเขายืม
แม่จะซื้อเลขจะไม่ได้ใช้
อ่าซื้อแล้วแต่ข้อยบ่ได้ยืม
ไม่เกี่ยว
<laughs> เสียงมันก็ดังรบกวนหน่อยพี่น้องไป
ครับติดอ่ะ
บ่ได้
บ่ได้จ้ะ
ไปพี่น้องบ่ซักษาเสียเวลา
ว่าแน่นอนก็คือ
อืมไว้ชื่อแล้วนะ
แม่นบ่ ถุงเท่าใดเด้
หมอนนะ
ถุงเก้าพัน ใหม่ๆเนาะ กำกับข้าวก็มี
ถุงซาวพัน มีจักบังหนึ่งยังไง
สามก็มีสองก็มี
มีบังใหญ่เนาะบังหน่อยเนาะปนกัน
เออ รับได้
นี่คือบังข้าวหลามข้าวกำบ่หรือข้าวเหนียวเฮา
เอา
เอากำก็มีข้าวก็มี
เขากัน
ข้าวข้าวกำบ่
เท่าใดเขากัน
เอากำเลย อืม
เอาตัวกำ
ลายอยู่นี่ก็แม่น
เอาตัวทุนน่ะ
บ่
อ่ะ
สามถุงห้าสิบได้อยู่ ถุงเดียวบ่
สองถุงสองหาคืออะไรโอ้สองถุงสองหา
เอาสามสิบห้า
ถุงถุงสามสิบนะ
เออเอาไปเอากำมาสองบ่
นี่บ่
เดี๋ยวบางหน่อย
ขึ้นบ่
นี่เป็นสี่แม่น
อ่ะเอาตัวนั้นนะ
กัน
อืม กินแล้วนี่แซ่บเนาะ
อืม
แซ่บ
บ่ผิดหวัง
อยู่นี่นี่แซ่บกว่าอยู่อันนั้น
บ่ผิดหวัง
เผาเองกับมือฮะ
เออยังร้อนๆนี่
อืม
อาจจะอยากเห็นว่าเขามาแต่เช้า
มาจะโดนกำลังซื้อกำลังหมอไฟเที่ยวมา
เด้อมื้ออื่นเช้าเราก็มาแวะอีกแต่เช้า มานั่งเผากินนำเรา
อืม
จ่ายไหมล่ะ
หึ
จ่าย
เข้าใจเลย
อ่า
โอ้ <laughs> ไม่มาแต่ข้อยจ่าย
<laughs>
อ้าวจะซื้อไปฝากผู้เฒ่าก็จะจ่ายแต่ว่าพี่บ่าวว่าสิให้ลูกเราซื้อไป
เก้อ
อะ
อะไร
สามสิบห้า
อยู่นี่นี่หวานมัน
อืม
อยู่ทางบ้านจะหามีแต่อยู่ซื่อๆต้องกินข้าวซื่อๆอยู่อันนั้นเด้อยู่นาไซ
ที่ใส่ ไม่ใช่
สารวัน
โอ้ <laughs>
ใบใหม่ บ่เอาไว้อันนั้นให้เรา
มันมันบ่มี
ใบห้าสิบมันเด้
บ่มีเงินทางสิ
มี
จะเอาไปเบิด
ก็เขาเจ้าทอดข้าวเปียกกันเด้
อืม
เออ
ใจ
ข้าวเปียกก็ไป
ใบเช้าสิไปผูกแขนอยู่ ไปเที่ยว
ใช่เลย
อ้าวสิว่าดื้อบังขลาม
ใช่ใช่บัดนี้
เอาไปใส่ได้บัดนี้
เมื่อใช่เด้
มาแต่
เมื่อดอนตลาด
อันไหน
อืม
มาแต่สารวัน
มาแต่สารวัน
อืมมาแต่สารวันเมื่อดอนตลาด
อืมแม่นแล้วฟังแต่เสียง <laughs>
<laughs>
สำเนียงสารวันนี่หูกันรถเนาะ
เออ อืม
ไปไปนี่ได้บัดนี้
กลางเนี่ย
นอนนอนใส่รถนะ
มัน เดี๋ยวเขตโดนตลาดเฮานี่ธรรมดา ซัก
สำเนียงสารบัญไปใส่มันก็ฮู้
<laughs>
ขายดีอยู่เนาะแม่เนาะ
อืมค่อยขายอยู่
เออ
อืม งานบุญวัดปู่นี่แฮงขายดีแม่น
วัตถุแหงจนบ่ได้นั่งขายดีดี
มีอยู่บ่ปีนี้วัด
นี่
บุญมีเนาะ
ที่คูปีนเด้
เดือนใดวะ
เดือนสามเดือนสามออกใหม่
เดือนเดือนสิมานี่เนาะ
อืมเดือนที่สอง
เดือนที่สองเดือนธันวาโอ้กุมภา
อืม
เป็นเดือนสามของเราเนาะ
ไป
คัน
มีได้อยู่คูปีคน
คันบ่ค่าโควิดนี่รถติดตั้งแต่อยู่ที่เลยเนาะพ่อ
บ่ปีกายปีกายมันมีโควิดมันบ่อยาก
แม่นค่ะ นี่ไปฮอดพุ่นแหละ
ติดตั้งแต่
นี่แต่อยู่ลานถึงเขาเฮ็ดเป็นทีเล่นเป็นที่บอล
บ่
แบงรถ มันเก็บเงินเขา
เออ ดีเลย
ใกล้สิฮอดอัน บุญวัดภูจำปาสักแล้วพี่น้อง
เด้อ
หาเด้
ขอบใจขอบใจ
มื้ออื่นข้ามาสายเด้อ
ไปพี่น้องตอนนี้ก็มาแวะซื้อ บังข้าวหลามคือเก่าอีกพี่น้อง ว่า เราต้องเลาะซื้อเครื่องของเมื่อให้เราเนาะหรือว่า อ่าพาเอื้อยทั้งพุ่นแล้วญาติพี่น้องเฮาอะไรพี่น้องเฮาอัน คน พี่น้องหลายพี่น้อง
น้องหลาย
เออพี่น้องเฮาหลายพี่น้อง
คนแบบคนใจดีว่าสิรักคนอบอุ่น
แต่ว่า
คนเป็นมิตร
เฮาใจดีแต่หมู่บ่ใจดีนำเฮา เฮาแนวนั้นคนแนวนั้น
เออเฮาเฮ็ดเฮ็ดดีบ่หวังผลตอบแทน
เออ เออ
เขาดูว่า
เฮ็ดดีกับคนบ่คืนพี่น้อง
โอ้ยจะเข้ามาตกมาได้เองเลย
ไปพี่น้องบ่ซักษาแล้วเดินทางต่อพี่น้อง หมดนะที่ละอันนี้เขาเอิ้นว่ามันหยัง
มันเข้า
มันมันมันสะเพร่า
บ้านจะเอิ้นมันสะเพร่า
บ้านเพิ่นมันแก้วสะเพร่า
มันเกี่ยวกับเข้า
มันสะเพร่าอ่ะ
มันแก้วสะเพร่า
เกี่ยวกับเข้า
ขายในได้นี่
ท้องซีบ
ถุง ถุงสิบพัน
โดย
เดี๋ยวก็ฟ้องเลย
ถ้าถ้าเป็นมะเป็นมัดเดี๋ยวเป็นจุ่มนี่เด้
สามมาซีบ
ตามมัดสิ
ใส่ถุงกับสามมาไปกัน
เออ
พี่น้องร้ายมันซื้อร้ายโดด
จะหาทงอยู่เนาะ
โอ้เอา
มันเสียเมื่อบ่ได้
เอาถุงหนึ่งก็ได้เลือกไม่จะว่าบ่
เอาแม่เอาเอาตัวมันสีเขียวๆฮะมันเขียว
แบบมึงสิ ตัวหน่อย
โอ้ยชาตัวเหียนี่แหละ
เอาแต่ตัวมันหวานแต่ตัวมันเขียว
ๆถือกล้วยมากินเด้อ
ถุงสิบพันนะพี่น้อง
นี่เลย ตัวเดียวเยอะที่ตรงนี้
ถุงสี่สิบบาทอ่ะเปิดเปิด
มันเต็มดีเลยนี่โอ้
เราพาจะไม่หก
พี่น้องได้ดีดอกเนาะ
บุตรพี่น้องพี่น้องเออได้เบ้
ว่าเอาอีกอันหนึ่งถุงหนึ่งเอาตัวอันน้อยๆค่ะ
พอละ พอละนะ
โอ้
หมดยา
ดูหายไปเลยเด้อ
กินนี่
ใจ
ตรงเดียวเหรอ
<laughs> เอาถุงเดียวมะพร้าวน้ำหอมก็บ่มีเนาะคือสิหวานมามาเขียวเขียว
อยู่เพื่อนนี่ก็มีมะพร้าว
ข้าวหยังน้ำหอม
บ่มันแสบอยู่หรอมะพร้าวนะ
ไปแล้ว
ไปพี่น้องเดินทางต่อทางดีแล้ววะเขาขายมันแก้วสะเพร่าหลายหลายพี่น้องเขตนี้เนาะซักษาชีวิตได้พี่น้องเดินทางต่อมาแวะซื้อมันแก้วสะเพร่าเนาะซื้อเมื่อฝากพี่น้องทางบ้านเฮาพุ่นแหละไปหน้าแนมทางนะพี่น้องก็ชมเฮอดเรือนเลยพี่น้อง ก็เมื่อยเนาะพี่น้องเนาะ ขับรถมาเนาะไกลๆนี่พี่น้อง
ใหญ่มาก
มีสตรอเบอรี่แล้วก็ขนมปังข้าวจี่เนาะขนมปังพี่น้อง แล้วก็ยังแนวมาเบิ่ง พ่อบ่ได้มาแจ็ค พ่อบ่ได้มา
ปวดเจ็บเดียว
เอามาทำแบบเดียว
ใช่โดนนะ
ไหน
ฮะ ไปได้มา
โดนบ่ได้มาแล้วแจ็ค
เป็นเค้ก
มาเบิ่งนำกันพี่น้องว่าซื้อหยังมาฝากแหน่
ข้าวหลาม นี่
ข้าวหลาม
ขอยสิให้เจ้าตีบเลย
แล้วก็
มันข้าว
มันแก้วสะเปา แล้วก็
มะเกี้ยง
มะเกียมะส้ม แล้วก็ ลำไยช่วยชาติ
ไหทองคำ
มาเอาอยู่เจอเป็นคนไทย
โอ้ยังหอนอยู่พี่น้องอันนี้นี่บ่แม่นหอนเฝ้าขึ้นใหม่ๆเนาะอันนี้หอนแดด
นี่เลยพี่น้องเอามาเบิ่งพี่น้อง
วิธีปอกบางร้านที่ถูกต้องปอกแค่นี้
หมอแจ็คว่า พ่อบ่อยู่เนาะพ่อไปเฮ็ดเวียกเราเลิกเวียกก็ประมาณตอนแลงบ่เราเลิกเวียก
บ่ให้เอาเขากันให้เขาเขา อืม
ตอนแลงเรามาบ่มานี่บ่ มาแต่ว่า
เดี๋ยวเบียร์เราเพิ่งเมื่อเดือนแล้วพุ่นน่ะ
เราสิมาบ่ล่ะคันโทรให้เรามา
ก็เสียเราก็มา อืม
มาเนาะ เดี๋ยวตอนแลงเราจั่งไปต่อคลิปหน้าพี่น้องคลิปตอนแลงเนาะสำหรับคลิปนี้เราก็สิได้ อ่า
ฝากไว้ให้
พักไว้เท่านี้เนาะหยุดไว้เท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ
อืมแซ่บเด้อ เขาเห็นอันนั้น
แซ่บแซ่บกินผู้เดียวแซ่บแซ่บแล้วไผสิแซ่บนำเจ้าไผสิรู้ว่ามันแซ่บ นะ แซ่บแซ่บผู้เดียวจ้ะเนาะ
ตัวนั้นหันแซ่บข้อยซื้อเมื่อเบิ่งข้อยสิมาสารวัตร มัน อันนี้ก็เข้ม แน่ใด
อันนี้มันแซ่บกว่าอยู่ซะก่อน
บ่หันเจ้านุ่งหัน เจ้านุ่งมันสิแซ่บข้อยแนมหาอยู่บ่เห็น
ชื่อมาแต่ซะวันมันน่ะแซ่บกว่านี้อีกมันสิมีแบบรสหอมๆหวานๆกว่านี้อันนี้ยังออกเค็มๆคำเขาเพิ่นรอใช้มือรอเอาให้ถ้ากระโตกมันเข้ม
ว้า มันก็แล้วแต่เจ้าคือกันพี่น้อง ข้อยซื้อเบิ่งข้อยสิมาสารวัตรค่ะ แซ่บจังค่ะ
เฮ้ยก็โมขอแห้งอ้าว หนึ่งเขาก็ใส่น้ำตาล ไปเผา
มันแก้สภาพเขาเลย
ตัวนี้
เอาไปพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เนาะเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อพี่น้อง
ตัวนี้ข้าวกำ
ไปต่อที่คลิปหน้าเด้อพี่น้องมาฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องบาย
อืมข้าวกำ อืม บ่ติดเกีย โอ้ยมันยังหอนอยู่เนาะ
ขอบใจแล้วบ่
อุ้ยน้องข่อยจักกว้างคือหยังนี่
ฮะ เฮ้ย
ขอบใจเด้อเอาอันนี้ เอา
ขอบใจเด้อ
เฮ
เอาก่อน้
ย
เอาก่อนเดี๋ยวขอบใจใช้ปอดเดือยหันเอาตัวได้
อืม
ตัวดิบน่ะ <laughs> ตัวเน่าอีกแล้ว แน่นั่นปอดเดือยเออมาซ้ำๆมานะมันจังหวานนะ อืม หวานพี่น้อง หวานหวาน
อืมว่า
หวานแต่หวานหวาน แบ่งขวดกันพี่น้อง มีได้เหือนเนาะ